าว หินพูดได้ด้วยเหรอ
ใครมาส่งเสียงดังแถวนี้ข้ากำลังหลับสบายทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
นั่นน่ะสิ ใครมารบกวนเวลานอนของหนูอ่ะ
ว้าว หินพูดได้ด้วยเหรอ
นี่พวกเรานอนหลับไหลนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอาล่ะเอาล่ะพวกเราชาวหินใหญ่ พวกเราน่ะนอนหลับกันมายาวนานกว่าร้อยล้านปีแล้ว คงถึงเวลาต้องตื่นกันสักทีแล้วล่ะ
คุณลุง คุณป้า คุณน้าก้อนหินใหญ่ทั้งหลายคะ อย่าโกรธหนูเลยนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจทำให้ทุกท่านต้องตื่น แต่เพราะหนูตื่นตาตื่นใจกับก้อนหินมหัศจรรย์ที่ใหญ่โตมาก ก็เลยเล่นเพลินไปหน่อย
ว้าว สวยจัง
เป็นไงล่ะฟินเลยใช่ไหม ต้องมาเที่ยวกันเยอะๆนะ เออแม่สาวน้อย เมื่อกี้เนี่ย หนูกำลังร้องเพลงอะไรอยู่นะ
อ๋อ ได้ยินด้วยเหรอคะ เพราะไหม เพลงก้อนหินละเมอค่ะ หนูรู้สึกว่าเพลงนี้เข้ากับบรรยากาศที่นี่ เพราะตอนนี้มีลมหนาว แสงดาวก็เลยยิบระยับบนท้องฟ้าสวยงามมากเลยค่ะ อยากฟังอีกครั้งไหมคะ
อยาก
ได้เลยค่ะ
ได้เลย
เย่เย่เย่
มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล อยากจะไป ไปให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ
มองไปไกลที่ดวงดาวสุดขอบฟ้าไกล อยากจะไป ไปให้ถึงครึ่งทางแสงเธอ ดวงดาราเหมือนไม่มีวันจะพบเจอ อยากให้เธอ ส่องแสงลงมาพื้นดิน มองจันทราเมื่อเวลามันกลบแสงดาว กลัวทุกคราวเพราะว่าฉันนั้นคือก้อนหิน
ยินดีทุกท่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ไฟครับไฟ ไฟโทรศัพท์ไฟฉายเชิญครับ เอากัน
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่าน นะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอเมืองชัยภูมินะแล้วก็พี่น้อง ชาวจังหวัดชัยภูมิตลอดจนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับก็วันนี้นะฮะ จังหวัดชัยภูมิ เรามีความภาคภูมิใจ ที่เราได้สร้างความสุขให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ นักท่องเที่ยวนะในโอกาสส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ นะก็คิดว่ากิจกรรมในช่วงก่อนหน้านี้ก็คงจะได้สร้างความบันเทิง ให้กับพวกเราแล้วก็คิดว่าคงจะได้เป็นความประทับใจของพวกเราทุกๆคน นะผมก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานที่ได้จัดกิจกรรมในวันนี้และก็คาดหวังว่า ในปีหน้า เราจะจัดงาน ให้ได้ดีนะเหมือนปีนี้หรือดีกว่าปีนี้นะครับแล้วก็ในโอกาสนะฮะวัน ปีใหม่นะครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือทุกๆคน เดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี บูรพกษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์นะครับดวงวิญญาณ อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าพ่อพระยาแลนะฮะได้ดลบันดาลให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีแต่ความสุขมีความเจริญ คิดหวังประการใดขอให้พวกเราทุกคนสมความปรารถนานะครับแล้วก็โชคดีตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าจังหวัดชัยภูมิ